มีคนบอกผมว่า ผมผิวเข้มเกินกว่าจะดังได้
มีคนมองว่าลุคแบบเนี้ย จะเล่นอะไรโหดๆไหว
พยายามยังไง
กูรู้ว่ามึงไม่ชอบ ทำไมกูไม่รู้สันดานคนอย่างพวกมึง
ก็ไปไม่ได้ไกลกว่านี้
เผชิญหน้ากับความเป็นตัวเรา
ขอบคุณ ที่ทำให้เราดีดตัวเองมาเจอสิ่งที่ดีกว่า เป็นตัวเองอ่ะดีที่สุดแล้ว อย่าอยู่ใต้เงาใคร
เผยผิวสว่างโกลว์ใส ชุ่มชื้นอิ่มน้ำในแบบคุณที่ดีกว่าเดิม
เป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีที่สุด Glow your way ดูใสให้สุดทางคุณ กิฟฟารีนไฮยา ผู้ใช้จริงเท่านั้นถึงจะรู้
เรารู้เพราะเราใช้เอง